หอม 1 กระเทียม 1 มะกรูด 1 หั่น ตำ ตำให้แหลก ผสมน้ำเปล่า 1 ลิตร คนให้เข้ากัน นำมากรองเอาแต่น้ำ ใส่ถังฉีดพ่น เพิ่มสารจับใบ น้ำยาล้างจาน 1 ช้อนโต๊ะ เขย่าก่อนใช้ เราจะนำไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชกันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน และที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้แนวทางเกษตรดีๆ จากทางช่องวิถีไทย p.channel นำเสนอวิธีการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช จากหอมแดง กระเทียมและผลของมะกรูดนะครับ ซึ่งผมได้ทำน้ำยาในการกำจัดและไล่แมลงมาให้ทุกท่านได้ดูแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนำมาใช้กับต้นพืชทุกชนิดนะครับ เพราะว่าสูตรนี้นะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืช และตัวเราเองด้วยครับ ถ้ายิ่งใช้เป็นประจำนะครับ มดแมลงศัตรูพืชจะไม่เข้าใกล้ต้นพืชของเราเลยครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการใช้กันได้แล้วครับ สูตรไล่และกำจัดแมลงสูตรนี้นะครับทำง่ายใช้สะดวก ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้นใช้ได้หมดเลยครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืช และตัวเราเองด้วยครับ และยิ่งถ้าเราใช้เป็นประจำนะครับ จะไม่มีแมลงศัตรูพืชชนิดไหนนะครับ มารบกวนต้นพืชของเราให้เสียหายได้เลยครับ แล้วถ้าท่านใดนะครับ ไม่เข้าใจอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้ และวิธีการทำวิธีการใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ในการฉีดพ่นน้ำยาสูตรนี้นะครับ เราจะฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำและใช้ทุกๆ 2-3 วันเลยนะครับ ในระหว่างการระบาดของศัตรูพืช หรือถ้าใครจะควบคุมแมลงศัตรูพืช ไม่ให้เข้าใกล้ต้นพืชของเรานะครับ เราก็ใช้ทุกๆ 7 วันเลยครับ ได้ผลดีมาก ลองทำใช้ภายในสวนผักและภายในบ้านของเราได้เลยครับ และคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการทำน้ำยาสูตรนี้นะครับนำไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช ในสวนพืชและผักภายในบ้านของเรานะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ในเรื่องการเกษตรนะครับ ช่วยประหยัดรายจ่าย ประหยัดต้นทุน ภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ ทำน้ำยาขึ้นใช้เองนะครับ ไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช ปลอดสารพิษด้วยครับ